สวัสดีเด้อ พี่น้องป้องไปสุภูสุคนมาพบมาพ้อคือเก่ากับตุ๊กติ๊กกินแซ่บเด้อค่ะเด้อมื้อนี้ก็คือเก่าละเพื่อนจ้าได้ปลาทูน่ามา รับประทานบ่ได้ปรุงรส เพราะว่ามื้อนี้ ไปซื้ออันแคบหมูแบบเพิ่นปรุงรสแบบรสปาปริก้ามาเพื่อนมันจะออกรสเค็มๆนิดนึงก็เลยเอาอันนี้แบบบ่เค็มผักก็คือเก่าละเพื่อนจ้า สลัด แล้วก็ผักกาดขาว ตุ๋ยก็ข้าวเหนียวคำใหญ่ๆ ว่าแล้วก็ไปเด้อจ้าเด้อ <laughs> เอาคือนั่งมุมเก่าอีกแล้ว เอ้าพื้นที่บ้านมีส่ำนี้เนาะมีคนว่าดอกว่า ก็ส่ำนี้ล่ะเพื่อน <laughs> บ้านมีอยู่ส่ำนี้ <laughs> สิอยู่แบบใดคะ อืม แซ่บเด้อ ก็ขอประทานอภัย ที่บ่ถูกใจผู้ใด ก็ได้อืม นี่เหนียวคำยังไง อืม นี่ก็ปลาทูน่า แช่ในน้ำแร่อืม <laughs> โอ้ ข้าวเหนียว เพื่อน อืม อืม คืออยากกินข้าวกับตำบักหุ่งซื่อๆนี่ สมัยเป็นเด็กน้อยก็กินแต่แบบนี้แหละก็จังไงเลยเพื่อน เดี๋ยวยังมากินจ้ะตำบักหุ่งกับข้าวเหนียว ไปเรียบร้อย แซ่บ อืม กับมะระขมๆนี่เพื่อน ขมอำลำ <laughs> เพิ่นว่า อืม อืม นั่งอยู่หลังบ้านเพื่อน ซักผ้าอยู่เบิดมื้อ <laughs> ซักผ้าอยู่บนมือกับ คิดสรรหาแนวอัน กิน โอ้ โตบักใหญ่ พูนะ เพื่อนฝูงมาเยี่ยม โอ้ เพื่อนจะกินปลาร้าเพื่อน อืม อืม ชิ้นเบ้อเร่อเลย อืม กินกล้วยซักผ้า อากาศมันเปลี่ยนเพื่อนเบิ่งพูนะ ถังน้ำ <laughs> อืม เขาก็สีเสือพอดีเลย สีเขียว โอ้ สีเขียว รักโลกเพื่อน ลดความร้อน อืม แซ่บ แซ่บคือหยัง กินสมุนไพรแซ่บ <laughs> อืม สมัยเป็นเด็กนักเรียน เรียนอยู่ปิยมหาราชาลัยนครพนมเพื่อน หน้าโรงเรียนมันจะมี ร้านส้มตำชื่อร้านยายนาง จะไปกินทุกมื้อทุกมื้อเลยโรงเรียนมา ก็ตำแซ่บนะ รวมเงินกันแหละกับเพื่อนๆ <laughs> ทานกันแต่ละเทือนในเพื่อนหูไปเทือนละจะโคกหาโคกโคกโคกสมัยตะกี้โคกละห้าบาทเนาะ รวมเลยอะโคกละบาทสองบาท <laughs> เมื่อวันได้กินแล้วหลายคนเนาะ สมัยเขาเป็นเด็กน้อย ย้อนรอยวันวานเพิ่นว่า <laughs> อยากหยุดเวลาเอาไว้เนาะ ชีวิตช่วงนั้นมันก็จะมีแบบความสุข บ่ต้องคิดหยังหลายอะไรมากมาย พอใหญ่มา มีครอบครัว โอ้ย อยากสิพาก <laughs> บอกว่า อยู่คนเดียว ดีกว่า ย้อนเวลาได้ <laughs> หืม ทุกวันนี้ก็อยู่ผู้เดียว บ้า อยู่กับเพิ่นบ่ อันนี้ก็บ่ดีหรืออิหยังก็บ่ถูกใจ โอ้ยก็สิอยู่ผู้เดียวซะผู้ข้าก็สิไปดอก <laughs> เนาะ เออ ใหญ่แล้วจะมาพ้อกันอือ บ่อยากเว้า อืมอืม ผักกาดขาว อืม อืม อร่อย สุดยอด คลิปนี้ บ่เน้นกิน เน้นเว้า <laughs> อืม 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 นัวน้ำปลาร้าอืม โอ้ย เชิงสะพานแล้วๆเพื่อน อีกขออนุญาตไปซะก่อน ตากผ้าซะก่อน <laughs> ผ้าแล้วแล้ว บัดนี้จะมาพบมาพ้อกันใหม่กับตุ๊กติ๊กกินแซ่บเด้อ ไปสิไปต่อหลังไมค์คือเก่าเพื่อนจ้า บ๊ายบาย สวัสดีจ้า อืม อืม